ทุกฮอตอนนี้1 2 3น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อาหารทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานเกี่ยวกับอาหาร
ใช่ค่ะ งานแสดงสิน
ใช่ครับ อ๋อนั่นแสดงสินค้าก็เหมือนแบบ เป็นงานที่แบบกึ่งๆที่เป็นจัดขึ้นเพื่อทำธุรกิจ ประมาณนั้นที่นี่หน้าร้านนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งนะครับ
ใช่ค่ะ
ของอะไรครับพี่
ของ ดีดีฟู้ดคอนเซ็ปต์
อ๋อมีรูปเชฟด้วยนี่คือ
เป็นที่ปรึกษา
เป็น อ๋อก็คือเป็นคนคิด
หุ้นส่วนกัน
โอเคครับ
อันนี้เป็น เมนูที่เชฟดูแล
มีหลายเมนูนะครับมี ให้ชิมด้วยนะครับถ้าใครมาก็ มีให้ชิมตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็น มีอะไรบ้างนะครับพี่มีกะเพรา อ๋อเมนูตามนี้เลยเนาะ จะมีเมนูที่เขาแนะนำก็จะเป็นหมูกรอบ แล้วก็เป็นหมูแดง แล้วก็นี่เป็นพวกจานแบบจานด่วน เป็นเมนู
เป็น frozen หมดเลย สามารถเวฟแล้วก็ทาน
เว็บง่ายๆที่บ้าน ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับครับผม เดี๋ยวหยิบให้ดูสักนิดนึงดีกว่า
หยิบได้เลยค่ะ หยิบในตู้ได้
นี่ก็จะเป็น หมูกรอบนะครับง่ายๆเลยครับใครมีหม้ออบลมร้อนที่บ้านนะก็คือฉีกแล้วก็กินได้เลย ฉีกปุ๊บอบนิดอบกี่นาทีนะพี่
4-6 นาที
4-6โอ้เร็วมาก
แล้วก็ซี่โครงน่าทานมาก
ก็ด่วนๆอันนี้เหรอครับ
ใช่
นี่ก็น่าทานนะครับเดี๋ยวต้องลองกลับบ้านไปอบดูนะครับว่าจะออกมาเป็นไง <laughs> ขอบคุณครับพี่
นี้จะมี
แล้วก็จะมี เป็นขายอาหารแบบฟีดค่อนข้างเยอะนะครับในงานนี้นะครับ มีหลายบูธเลยนะครับ ก็เลยไปดูด้านหน้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเต้าหู้ค่ะ
เป็นเต้าหู้เหรอครับ
ค่ะชิมได้ทุกรายการเลย
ชิมได้ทุกรายการ มีอันไหนแนะนำไหมครับพี่
คือรสชาติมันจะคนละแบบอะค่ะลอง
คนละแบบลองอันนี้ก่อนก็ได้ขอบคุณครับ นี่ครับ ชิมดู
แต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง
มันเป็นฟองเต้าหู้นุ่มๆตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดเป็นเต้าหู้ขาวจะคนละแบบ
เอาสองเมนูพอครับพี่เก่ง
อันนี้จะเป็นรสชาติแบบเข้มข้น เหมาะสำหรับยัดข้าวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะอันนี้แบบสัมผัสเป็นฟองเต้าหู้ที่นุ่มๆแล้วก็ รสชาติไม่ได้แรงมากนะทุกคน ขออีกอันแล้วกันพี่
ได้เลย
อิ่มแน่นอน
เชิญแวะชิมค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้เหมือนอยู่ในน้ำซุปสักอย่าง
มีเนื้อปลาผสมแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ เจ๋งอะอร่อย อร่อยนะ ไปดูเมนูอื่นนะครับ มันจะเป็นเฟรนช์ฟราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Funky Toast ค่ะจากอินเดียค่ะ
จากอินเดียเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
สามารถชิมได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ลองชิมดูนะครับ
ไม่เป็นไร
ซอสนิดนึงก็ได้ครับขอบคุณครับ งานนี้นะครับ ก็จะเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับพวกทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นธุรกิจอาหารโดยตรงเลยนะครับ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
ถึงวันที่ 27 เลยค่ะ
อ๋อถึงวันที่ 27 นะครับ โอเค ชิมดูนะครับ
อร่อย มันฝรั่งจากอินเดียค่ะ
อร่อย ทอดกันตรงนี้เลยครับผม วันนี้ดีครับ มีหลายแบบนะครับ โอเคอันนั้นคืออะไรครับ
ตัว chili garlic ครับผม
อ๋อขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ นี่ครับ chili garlic ก็น่าจะเป็นมันฝรั่ง อันนี้คือมันฝรั่งใช่ไหมพี่ กับกระเทียม
ครับ
แบรนด์มาจาก อินเดีย ถ้าสนใจติดต่อจาการ์ตาได้เลยครับ
ทุกคนมันเป็นกระเทียมแบบสับหั่นเต๋าเลยนะ
ครับ
แน่นๆเลย
เน้น
ค่อนข้างแบบ
เทศ
กลิ่นดีครับ แล้วก็ ออกเผ็ดๆนิดๆ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อนะครับผม
มันดูเป็นแบบ
งานนี้สนุกอ่ะ นะครับมีหลายตัวเลย โอเค เดินไปกินไปนะครับทุกคน อันนี้เป็นถั่วนะครับ
ได้ครับอันนี้เป็น
มะม่วงเคลือบคาราเมลค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เป็นมะม่วง
เป็นแมคคาเดเมีย
สามารถชิมได้นะครับพี่
ชิมได้ครับ
โทษครับ
อันนี้มะม่วง and ลูกเกด
ครับ
ส่วนอันขวาสุดจะเป็นแมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียนะครับ
แมคคาเดเมียอันนี้อัลมอนด์ค่ะ
อ๋อโอเคไม่เหมือนกันเหรอครับพี่สองตัวนี้
ไม่เหมือนค่ะ อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงกับลูกเกดอันนี้เป็นอัลมอนด์
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ทุกคนนี่
ได้เอาได้หมดเลยพี่
ครับผม อันนี้เป็นของแบรนด์อะไรครับพี่
อันนี้
Veggie Choice ค่ะ เป็น house brand ของบริษัท Food Project ค่ะ
โอเคครับ
เป็นถุงประมาณนี้ครับพี่
ถุงประมาณนี้เหรอครับขอหยิบได้นะพี่
ได้ค่ะ
นี่นะครับทุกคนเป็นแบบนี้นะ
เป็น raw mat ค่ะ เราขายที่เป็น raw mat
ถุงอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ถุงนี้แล้วแต่ราคา
อ๋อโอเคผมขอโทษที
ไม่เท่ากัน
ได้ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาติดต่อดูได้นะครับ
วันเสาร์ขายค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ลองชิมดูนะครับ
ของพี่อยู่ช่องอะไรอ่ะ
ครับ
ช่องอะไรอ่ะ YouTube ช่อง
อันเนี้ยผมถ่ายช่องเป็นแบบKing Street Review ครับ
YouTube ป่ะคะ
มีหมดเลยครับ
รอ
แต่ว่าช่องหลักผมคือ King Street Food ครับ อยู่ในเพจก็ได้ครับ
เอาใน Facebook ก็ได้ใช่ป่ะ
ใน TikTok ก็มีครับ
ไม่หนูไม่ค่อยได้คิง
KING ครับ
เดี๋ยวนะ พี่พิมพ์ให้หน่อยได้ปะมือหนูแบบใส่ถุงมือแล้วมันแบบ
ได้ครับ
พอเห็นยูทูบเบอร์หรืออะไรแนวนี้ต้องแบบ Hi
นี่ครับ
ค่ะพี่กดไลค์ได้เลย
กดยังไง
โอเค
นั่นนี่นะครับเน็ตมันไม่ค่อยดีครับ
ใช่เนี่ยอันนี้ใช่ไหมกด follow ให้
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
มัน follow ไหม
อันนี้เป็นอะไรครับพี่
พี่รอชิมได้เดี๋ยวแป๊บนึงรอน้องเขาเทให้เป็น sweet โกโก้ค่ะเป็นเครื่องดื่มโกโก้
อ๋อ ได้ครับผม
อันนี้คือเป็นแอลมอนด์เคลือบ white chocolate ค่ะอันนี้เป็นแมคคาเดเมียคาราเมล
ทุกคน ผมบอกเลยนะว่าตัวนี้อร่อยมากถั่วนุ่มกลมกล่อม ไม่หวานเกินไปพอดีมากๆนมโทษนะครับโทษครับ โยนไม่ได้ดู ขอโทษพี่ไม่ได้ดู บูธนี้คนเยอะมากนะครับทุกคน
ได้ ครับ
ขอบคุณมากครับนี่เป็นช็อกโกแลตที่พี่เขาให้นะครับ
อันนี้สวิตโกโก้ตัวนี้สูตร22 24ใช่
ตัวนี้ อันนี้
เรามีสองสูตร
นี่ผงค่ะพี่อันนี้ไปค่ะที่ชงคืออันนี้
อ๋อขอบคุณครับ อันนี้คือชงเหมือนโกโก้ปกติเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวลองชิมดู
ก็ใส่นมข้นใส่นมสดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พร้อมดื่มได้เลย
อ๋อโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ครับ
Hi
อร่อย
This is macadamia caramel
เป็นไงบ้างพี่
เข้มครับ
and here is almond white chocolate compound
จะมีสองสูตรอันเนี้ยเน้นมันมากกว่าแต่42จะแบบขมโกโก้
almond yes white chocolate compound
มากกว่าแล้วแบบแฟตน้อยกว่า
อันนี้รู้สึกว่า อันนี้จะแบบว่าไม่มันมากแต่ว่า
อ่า
จะมีความแบบโกโก้อะ
อีกตัวหนึ่งจะลีนกว่านี้อีกจะเข้มแบบเข้มจัดไปเลย
Here
โหตัวนั้น
แต่ไม่มันเท่านี้
น่าสนใจ
<laughs> สำหรับแช่เข้มเข้ม
<laughs> กินดีมากนะครับ
ครับผม
อร่อย ออกแบบ ถ้าเป็นเด็กกินก็น่าจะชอบครับ
เน้นมันมันหอมๆเข้มเข้มหน่อยๆครับผม
เพราะว่า หน้ามันหอมหอมมันหอม โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับได้
ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อนะครับทุกคนงานนี้บอกได้เลยว่าบูธเยอะมากๆถ้าใครสนใจมานะครับถึงวันที่27นะครับ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่27ครับผม ตรงนี้มี ทำสดๆเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรครับเป็น white sauce เหรอครับเป็นซอส บูธนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นอะไร
ใช่ค่ะ เป็นวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีทั้งเนื้อเบเกอรี่ มีของหวาน มีครบ
อ๋อ มีหลายอย่างเนาะครับ
ค่ะ
ที่มีปูเป็นตัวเลยครับตรงนั้น
ค่ะ
น่าทานมากๆ อันนี้ทุกอย่างที่ในงานนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็น frozen นะครับ เอาไปทำธุรกิจต่อได้เลย
ครบครันค่ะ
ครับผม
สามารถเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมาที่บูธเราได้เลย
ครับ ได้ครับ ก็คือมาที่นี่สามารถเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นได้เลย
ใช่ค่ะ
มีให้ทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
สุดยอดครับผม <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกัน
พี่ลงเทปวันไหนครับ หรือว่ายังไงครับ
ก็ลงพรุ่งนี้แหละครับ
ลงพรุ่งนี้เลยช่อง
ใช่ KiNG Street Food ครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยผมดูอยู่โอเคขอบคุณครับพี่
ครับ ครับ <laughs>
แค่มาถามว่าผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อครับผม
ลองรอ test คาโบนาร่าก่อนไหมคะ อร่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับพี่ โอ้พี่เขามีอาหารให้ลองชิมด้วยนะครับ เป็น นี่เลยครับ ทุกคนเป็นคาโบนาร่านะครับ ลองชิมกันดูนะครับ นี่นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ลองชิมดูนะครับ อร่อยจัดครับ มัน creamy มาก ขอบคุณมากเลยครับพี่
ได้ค่ะ
อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวผมฝากทิ้งถ้วยนิดนึงนะพี่นะ
ได้เลยค่ะ ทิ้งแต่ถ้วยนะคะ ใจไม่ต้องทิ้ง
โอ้โหขอบคุณครับ มีจานใหญ่ๆสักจานไหมพี่ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ด้านนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทุกคนบูธนี้ ทอดหอมๆเลย ทอดแบบ
อ๋อ
เรียกว่าไงอ่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ smoke bacon ค่ะ
นี่ครับ
TGM ค่ะ
ทอดแบบ น่ากินมากเลยนะครับทุกคนนี่
ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ร้อนๆเลยค่ะ
โอเคครับ
สินค้าของเราอร่อยมากๆ ไว้ยังไงนะ
โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น line up ที่มันเป็นเมนูที่เขามีมาบริการกันวันนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ น่าทานมากๆ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบไส้กรอกนะครับ แล้วก็พวก เบคอนแฮมอยู่แล้วนะครับ อันนี้แบบสะดุดตาผมมากเลยดูดิ ก้อนเบ้อเร่อเลยครับทุกคน น่าทานมากๆ นี่ครับ นี่ชิ้นนี้ก็น่าทานนะครับผม นี่นะครับ
เป็นสินค้าอันดับหนึ่งของ
นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่
เบคอนนะคะ
อันนี้นะเป็นอะไรนะครับพี่
เป็นอกไก่รมควันนะครับผม
อ๋ออกไก่นะครับผมเดี๋ยวลองชิมกันดู
อันนี้
อร่อยมากครับ
ไก่งวงรมควันนะคะ
อร่อยมาก โอเคอันนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราลองกันเลยอันนี้ไม้ทิ้งนี่นะพี่
ทิ้งเลยค่ะ
นี่นะครับทุกคนหมู อันนี้หมูนะครับ
หมูค่ะ
นี่ครับน่าทานมากเมื่อกี้ที่ทอดน้ำมันกระเด็นกระเด็นเลยนะครับทุกคน
โดน
<laughs> ลองชิมดูนะครับ
มันก็เลยกระเด็นนิดนึงค่ะ
อร่อยครับ
ค่ะ
อร่อย
หาซื้อได้วันนี้พอดีเรายังไม่ได้มาจำหน่ายแต่ก็ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ซื้อได้ใช่ไหมพี่มีขายแล้วใช่ไหมครับชื่อว่าอะไรครับอันนี้นี่น่าสนใจมาก
เบคอนตรา TGM ค่ะ
อร่อยครับแนะนำ
ขอบคุณมากๆ
ครับผม เดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ต้องไปแล้วครับเพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวตกเครื่อง ถ้าตกเครื่อง
โหร้านนี้อันนี้เป็นบูธนี้มี เป็น เบอร์เกอร์นะครับแล้วก็ บูธนี้นี่เป็นสินค้าเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็น plant-based ค่ะ
อ๋อเป็น
อาหาร
เป็นแบบไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ
มาจากพืช
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ลองชิมได้นะครับมีตัวอย่างให้ชิม
ได้ครับ ถ้าใครทำธุรกิจอยู่นะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่า มีร้านที่เป็นขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็น patty ค่ะเป็นเบอร์เกอร์ plant-based
นี่นะครับทุกคนก็จะเป็น
ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะไฟเบอร์สูง
น่าสนใจมาก
เท่ากับเนื้อสัตว์แล้วก็อร่อยด้วย
ได้ครับขอบคุณครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับถ้างานนี้ใครคิดทำธุรกิจก็ง่ายเลยครับเพราะว่าจะเป็นแบบพื้นฐานของด้านการหาวัตถุดิบนะครับโดยที่เราไม่ต้อง อาจจะเป็นแบบเจอ dealer ดีๆในงานนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ ลองชิมดูนะครับ นี่ครับ
เหมือนเนื้อเลย ช่วย
ขอบคุณครับ อร่อยนะครับ ก็คือถ้าไม่มีหมูไม่มีไก่ก็อันนี้แทนกันได้นะครับอร่อย ขอบคุณครับ นี่ครับ มีเป็นเบอร์เกอร์ด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ คนเริ่มเยอะแล้วครับ
ทำกับถั่วเหลืองค่ะไม่มีเนื้อสัตว์
เอาละนี่ นี่นะครับ กลมกล่อมครับอร่อย ไม่รู้สึกเลยว่าเราไม่ได้กินเนื้อเพราะว่านี่มันเหมือนมาก ใกล้เคียง กินพร้อมยิ่งกินเป็นเบอร์เกอร์ยิ่งอร่อยนะครับ ฝากทิ้งได้นะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สาคูนะคะยี่ห้อไฮโดจากไดโชค่ะมาใช้สาหร่ายโนริจากไดโชเช่นกันค่ะ ท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยแตกต่างจากน้ำส้มสายชูอื่นอย่างไร
บูธนี้เขาขายอะไรครับเนี่ย โอ้
ตัวนี้นะคะเป็นน้ำส้มสายชูแดงค่ะ
กุ้งจริงหรือปลอมครับเนี่ย
3-5 ปีเลยทีเดียวทำให้มีกลิ่นที่หอมเฉพาะตัวนะคะรวมถึงมีความ
อันนี้เป็นกุ้งจริงหรือเปล่าพี่
ตัวน้ำส้มสายชูตัวอื่นด้วยนะคะ
กุ้งจริงเนาะ
เดี๋ยวรอชิม
ใครค่ะที่อยากลองชิมนะคะฝีมือ
รอเทปแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เชฟชวนชัยทำซูชิในวันนี้
ดูนะครับถาดบัลเลอร์นะครับทุกคน
เรียนเชิญได้เลยค่ะที่บูธของไดโชค่ะเรามี
น่าสนใจมากบูธนี้
ที่ คนมากๆให้กับ
นะครับมีถึง3ฮอนะตอนนี้
ชิมก่อนได้นะคะซูชิค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มีซูชิฟรีเลยนะคะ
ขอบคุณครับ พูดได้เลยว่าเดินไม่ทั่วแน่นอนถ้าเดินทั่วก็อิ่มเลย <laughs> เกินคำว่าอิ่มครับผม มีเป็นอะไรบ้างครับอันนี้เป็นอะไรครับพี่
หอยซึบุไกครับ
หอยซึบุไกโอเค เจ๋งเจ๋ง แต่ว่ามันหลุดจากหน้าข้าวไปหน่อยนะครับลองชิมดูนะครับทุกคน นี่ครับเป็นข้าวปั้นนะ ลอง หอยกรุบมากเลยอ่ะ
ขอชิมอันนี้อะไร
หอยอร่อยมาก
เป็นหอยซูบุไกค่ะ
ผมทานอีกอันนึงได้ใช่ไหมพี่
เชิญครับ
เอาอันนี้ดีกว่าถ่ายง่ายอันนี้
ไก่หอย
นี่ครับนี่น่าทานมากเลย นี่ ปั้นกันตรงนี้เลยนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบที่แบบ freeze เหมือนกันหรือว่าไม่ได้ freeze ครับพี่อันนี้เป็นวัตถุดิบแบบไหนครับ
เดี๋ยวเป็น freeze ใช่ไหมเป็น freeze มานะครับ
freeze เหรอครับ
เรียนเชิญได้เลยนะ
เป็น freeze มาครับ
ทุกท่าน
เจ๋งมากครับ
ที่เดินผ่านไปผ่านมาที่หน้าบูธไดโชตรงนี้นะคะถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากดิฉันนะคะสามารถเดินมาได้เลยค่ะที่บูธของไดโชตอนนี้ค่ะทางเชฟชวนชัยนะคะกำลังทำพันธุ์คิงโกไมค่ะซึ่งเป็นข้าวอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลย
อันนี้ครับ อร่อยมาก โอ้โห เอาทีนี้ก็ 3ถ้วยแล้วครับเริ่มอิ่มแล้วนะ เริ่มใกล้อิ่มละ3 คำ
แน่นอนว่าทุกคนต้องชอบข้าวจากนิกาตะแน่นอนนะคะ
อร่อย เยี่ยมเลย นี่ครับ
และน้ำส้มสายชูค่ะที่นำมา
นี่ฟรีจริงๆเหรอพี่
ใช่ครับ
ผสมในวันนี้นะคะมีความแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนเพราะว่าเราใช้น้ำส้ม
นี่ของ เป็นขอ ง ถ้าอยากได้นี่
บริษัทไดโชเป็นคน
สายชูแดงนะคะใช้เวลาหมักนาน 3-5 ปีทำให้
นำเข้ามาครับ
ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้ยังไงครับถ้าสนใจ
มีกลิ่นหอมค่ะเฉพาะตัวแล้วก็ ความอโรมามากกว่าน้ำส้มสายชูตัวอื่นด้วย
ติดต่อได้อย่างไรเบื้องต้นเข้าที่เว็บไซต์ของทางไดโชก่อนนะครับประสานงานได้จากตรงนั้น
หากใครสนใจนะคะสามารถ
โอ
ครับ
เรียนเชิญ
เคถ้า
ผมแต่ถ้ายังไงก็ที่นี่ยังมีงานจนถึงวันเสาร์ครับผม
ทุกท่านมาได้ที่บูธของไดโชค่ะตอนนี้
เข้ามาดูได้ที่หน้างาน
เมนู ซูชิของเชฟเราพร้อมที่จะเสิร์ฟทุกท่านแล้วค่ะ
ได้ครับผม คือถ้าใครสนใจนะผมบอกเลยว่าเจ๋งมากเลยอ่ะมัน
และเชฟชูชัยนะคะก็กำลังทำ
ไม่มีความฟรีซเลยอ่ะผมกินไม่รู้เลย เอาจริง
เชฟชวนชัยนะคะก็ได้นำออกมาให้ทุกท่านได้ลองชิมกันแล้วค่ะ
นี่ครับ นี่เป็นหอยเชลล์ ดูครับเนี่ยน่ากินมากเลย
หุงเหรอครับ ใช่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 ครับ
อร่อยทุกคำครับ
ใช่ครับมี
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับเราย้อนกลับมาดูกุ้งนะครับ กุ้งเราทำยังไงครับ อ๋อ กุ้งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้คือยังไม่ได้จิ้มใช่ไหมครับ ลองชิมดูนะครับทุกคนขอ2ชิ้นนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ๋อแกะออกมาเป็นอย่างนี้ก็นี่ฟีดเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ฟีดแล้วอันนี้ผ่านการฟีดแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับว่าผ่านการฟีดมาแล้วแล้วเป็นยังไงนะครับ พูดตรงว่ากินไม่รู้เลย กินไม่รู้เลย เหมือนว่าฟีดมาแล้ว
ก็กุ้งเป็นมันก็จะเนื้อจะหวาน
ก็คือมันแบบเป็นสดๆเลยนะครับ อร่อยจัดเลยครับ
นี่ไข่เจ้า
有没有
ขอบคุณมากนะครับ แดงดีแดงดีมากเลยครับเปลือกสีสวย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างไหมครับเนี่ยแถวนี้ โอ้อันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ฮะ
来点试一下。
นั่นคืออะไร
这是什么 LED
LED
哦，你还特地带了一个这个。
ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรครับโอเค โอ้ไม่เคยเห็นครับอะไรก็มันคืออะไรครับWatch
Water
Watch อะไร
อะไร
โอเคสาหร่าย
สาหร่าย
โอเคโอเค
English
โอเค โอเค dish นี่นะครับ
Yes.
อาหารจีน Chinese
Chinese.
มันออกแนวแบบหมาล่า
You are doing
Yeah.
video.
This record.
Continue, continue. I
ครับขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับ ไม่รสชาติไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่ว่าอร่อยมันจะเป็นแบบเหมือนอาหารขนมแบบหมาล่านะครับ คือบอกได้เลยมางานนี้ได้ทั้งแบบได้เจอ เมนูใหม่ๆนะครับแล้วก็ เป็นเมนูที่เป็นไม่น่าเชื่อบางอย่างมันฟีดมานะครับ อร่อย <laughs> ครับผม
รอชิมได้เลยนะ
ครับผม
มาจากช่องไหนคะ
KiNG Street Food ครับ ครับผม ก็ย่างกันตรงนี้เลยนะครับ น่าสนใจมากครับผมลองดูนะครับชัดๆเลยครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นเนื้อไทยด้วยนะคะ
เนื้อไทยเหรอครับน่าทานมากเลย
ตัว prime rib ค่ะก็คือสไลด์มาจากหน้า
อ๋อหน้าตู้นี้เลยเหรอครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับหน้าตู้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นโทโมฮอคนะครับ ใช่ไหม น่าทานมากนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อที่เมื่อกี้เราดูนะครับหั่นมาเนี่ยครับ
ตัวนี้เป็นตัวอะไร ใช่ จากไมโคร
ลองชิมดูนะครับทุกคน
นี่ก็มีฟาร์มของเองแล้วก็แล่ที่เชียงใหม่ค่ะ
กลิ่นดีนะครับชอบ ขอบคุณมากครับอร่อยนะครับ นี่ครับ ถ้าได้ชิ้นใหญ่ๆจะดีมากนะครับ <laughs> อันนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มจะเป็นโหมดโซนแบบพวกอุปกรณ์แล้วมั้งครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ผมพูดอย่างนั้น
โอ้น่าสนใจมากนะครับ พวกนี้ก็เป็น frozen หมดเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากครับก็คืออาหารเดี๋ยวนี้นะครับ frozen ออกมาก็รสชาตินะผมหลายบูธนะครับผมลองทานมาแล้วแทบไม่ต่างจากที่แบบมาสดๆเลยนะครับทุกคน ครับ แล้วบูธนี้นี่น่าสนใจมากนะครับเป็นเนื้อนะผมชอบกินเนื้ออยู่แล้วอย่างชิ้นเนี้ย ชิ้นใหญ่ๆแล้วนะทุกคน ใครสนใจทำธุรกิจก็เข้ามาเดินงานนี้ผมว่ายังไงก็สามารถที่จะไปต่อยอดร้านตัวเองได้โดยไม่ยากนะครับทุกคน ว่ามีรวมให้แทบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับเป็นสไตล์เนื้อนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอาหาร ฟีดเป็นพวกอาหารทะเลนะครับหรือซูชิข้าวปั้นอาหารญี่ปุ่นมีทุกอย่างนะครับที่นี่ อันนี้เป็นขนมนะครับทุกคน เป็นร้านขนม ขนมมีหน้าตาน่าสนใจมากนะครับร้านนี้ นี่ครับอันนี้เลย นะครับ หอยตัวใหญ่มากนะครับทุกคน นี่ครับ ตัวใหญ่จริงๆ อันนี้เป็นร้านขนมปังนะครับ
อันนี้เป็นตัวเนยวีแกนค่ะเป็นเบเกอรี่ มีไส้ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
สนใจแป้งไส้หรือว่าเป็นเบเกอรี่ที่
ครับผม ลองชิมดูนะครับ
อันนี้เป็นวีแกนธรรมชาติเนยธัญพืชค่ะ เป็นเนยถั่ว เป็นถั่วค่ะมาทำเป็นเนย ไม่ใช่ตัวเนยแข็งค่ะ ไม่มีนม
อร่อยนะครับ
ได้เลยค่ะเป็นเนยวีแกนค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไข่คอแห้งดื่มได้ครับ
ขอบคุณครับ น้ำมะตูมเหรอครับ
เป็นชามะตูมนะคะ
นี่ครับน้ำมะตูม
For your health, for your health, it is a healthy drink, healthy drink, healthy drink.
ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มเป็นโซนขนมแล้วนะครับ มีพวกขนมปังนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน The Waffle นะครับผม มาดูกันนะครับว่า น่าสนใจขนาดไหนครับผม
ไม่เดินนี่
ครับขอบคุณครับ นี่ครับทุกคน อาหารเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเป็นวอฟเฟิลนะครับ อ๋อมันมาเป็นแบบ ที่เรียกได้ว่าพร้อมฐานคือ เอาไปลงบล็อกอบต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือจะง่ายกว่าการที่ต้องมานั่งปั้นแป้งเอง ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเอ๊ะมันจะเป็นรูปแบบไหน
แบบนี้ง่ายกว่าค่ะ
แบบนี้ก็ง่ายจริงๆด้วย
operation ค่อนข้างง่ายค่ะ
ครับผมถ้าใครทำธุรกิจก็คือแบบนี้ง่ายเลยควบคุมง่ายมากเลยคือนับชิ้นได้ ที่สำคัญครับรสชาติดีด้วย
มา
อร่อยมากครับพี่
ครับผม
อันนี้ผมทิ้งไหนได้ครับขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อนะครับ งานนี้น่าสนใจทุกบูธนะครับถ้าใครมาเนี่ยใครมองหาธุรกิจแบบไหนไว้ก็ มายังไงก็ ไม่ผิดหวังนะครับงานนี้ นี่เป็นน้ำนะครับเป็นเริ่มมาเป็นน้ำพวกขนม <laughs> ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ นี่ครับทุกคน
Have a try. Oat milk.
คนไทยครับคนไทยนะ ขอบคุณครับ อันนี้จะเป็นอะไรนะครับ
อันนี้คือชาค่ะ
อ๋อเป็นชาเหรอครับ ตอนแรกเห็น
เราใช้ oat milk ค่ะ
อ๋อ oat milk โอเค กลิ่นหอมมากนะครับตอนแรกผมมองเข้ามานึกว่ากาแฟนะครับ
อ๋อเรามีกาแฟ3อันกาแฟ2อันชา
อ๋อครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ตอนนี้เสิร์ฟชาอยู่
อร่อย อร่อยเลยอ่ะทุกคน อันนี้มีขายทั่วไปหรือเปล่าครับหรือว่า
ยังไม่ขายค่ะ
ยังไม่ขายนะครับ คือตั้งแต่กินมาเนี่ยดีเลย ดีเลย
เพราะเราใช้มอลาสซีรัป
ไม่ได้หวานเกินไป แล้วกลิ่นหอมชาชัดมากแล้วก็มีความแบบว่า นมครีมครีม
อันนี้ก็คือซีรัปของเราค่ะ
อร่อยครับอร่อยมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ทานได้นะครับผงโรยข้าวครับผม
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง ครับ นี่ครับอร่อยมากเลย มันเป็นเหมือนเม็ดมุกที่
มันเป็นมุกป๊อปค่ะ
มันเป็นมุกป๊อปกินแล้วมันแตกอันนี้ผมเคยทานกับร้านบางร้านที่ขายชาไข่มุกแล้วแต่อันนี้ก็อร่อยครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเพราะเราขายวัสดุไม่ใช่วัตถุดิบเกี่ยวกับชาไข่มุกทั้งหมดเลยค่ะ
อร่อยครับ
ชาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมี
น่าสนใจมากเม็ดนี้ ตัวเม็ดมีความ กัดแล้วแตกนะครับกรุบๆแล้วก็ มีความสดชื่นนะครับเมื่อกัดออกมาแล้ว ครับ ขอบคุณครับ อร่อย